วันนี้ตื่นแต่เช้ามาเล่นรถนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยครับ หอยเหรอลูก นะสวัสดีครับ สวยๆหน่อย อีกรอบหนึ่งสิ ดีครับ นั่งดีๆสิลูก อย่านั่งแบบนั้น เดี๋ยวขาไม่สวยนะ น้องแจ๊สเปอร์นั่งใหม่ ยังไม่ล้างหน้าเลย <laughs> มาเล่นของเล่นแล้ว ไม่หิวข้าวเหรอลูก
สวัสดีครับก่อน ลงจัดด้วยค่ะมันจะไม่แย่งกับอีหนึ่งอี อย่าดึง มันจะเปื้อนกินข้าว กินข้าว ครับ สวัสดีค่ะพี่น้อง แจ๊แต่ไม่สวัสดี เอ้ย พี่อิงจะหนีจากน้องจะไปโรงเรียนแล้ว เอ้ย เพื่อกินต้มยำหม้อไฟจะมันกินเนี่ยต้มยำหม้อไฟที่กำลังจะ ไม่กินต้มยำหม้อไฟจะไม่ได้กิน
อย่าทะเลาะกันกินดีๆ
โอ๊ะ ลูกบา ขอบคุณป้าเดือนนะคะ <coughs> เอาใหม่ ขอบคุณป้าเดือนนะคะที่ให้ชุดนักเรียนน้องอิง ที่น้องอิงสายอยู่นี่เป็นชุด ที่ป้าเดือนคือให้ด้วยค่ะจะขอบคุณอีเลียค่ะค่ะบ่ได้ป้าเดือนนี่น้องอิงกับบ่ได้ชุดด้วยค่ะ <coughs> แอบ ค่ะหนูอยู่ป.3แล้ว และแค่หนูอยู่ป.4หนูก็ได้กู
กินเอาไก่น้ำแน่พ่อใหญ่ ดากหยอดๆอยู่นั่น
เนาะสดสดสดอยู่
โอ้มันก็กินตอนนั่นแน่ถั่วไก่นั่น
กินข้าวน้ำเนี่ย
กินก็กินคนเดียว เอิ้นหมู่เขากินนำแหน่เป็นหยัง
ตักจริงก็
โอ้
ของฉัน
กินข้าวกับอะไรก็บอกเขาด้วย
ลูกยิ่ง
ไหนลูกหมูปิ้งที่ไหนเรา อะไรนั่นน่ะ
ไก่ ไก่ ไก่
กุ๊กกุ๊ก
ตาตา
กินอย่างเดียวเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ ต้องมาหัวรอ เฮ้ย ต้องกินเป็นด้วยแท้
จริง
อันนี้กินอะไร อร่อยไหม รสชาติมันเป็นยังไงครับ หวานไหมเนี่ย เรียกเพื่อนกินหรือยัง
มากิน
มากินมะม่วงด้วยกันครับ พูดสิ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ อายุ 1 ขวบ 6 เดือนครับ พูดสิ ฮู้บ่ยอเจ้าของอายุจักปี คือเฒ่ากว่าหมู่กว่าพวกเขาแท้พ่อใหญ่ แก่แดดแก่ลมเนาะ เบิ่งเฮ็ด มื้อนี้พี่อิงไปโรงเรียนแล้วเด้อค่ะ บ่มีพี่เลี้ยงมื้อนี้ ตายเลย
สำหรับหลายคนนะคะที่สงสัยในเรื่องราวของพ่อทราบ ของพ่อของจัดเปอร์นะคะ นี่ค่ะ นี่คือเหตุผลที่หนุ่ยบ่อยากให้เขาลบมา เขาฟ้องร้องหนุ่ยค่ะ ในข้อหาหมิ่นประมาท ซึ่งตัวหนุ่ยเองก็มีคำถามหลายคำถามในใจนะคะว่าเขาทำไปเพื่ออะไร เด็กน้อยที่เห็นในจอนี่คือลูกของเขาค่ะ เขายังมีจิตใจความเป็นมนุษย์อยู่ไหม ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ทั้งๆ ที่รู้ว่านุ้ยไม่ได้มีรายได้จากอะไร แต่หนุ่ยก็บ่สนใจดอกค่ะ ไผก่อกรรมกับหนุ่ยไว้ หนุ่ยเอาคืนทุกคนค่ะ หนุ่ยบอกไว้ตรงนี้เด้อค่ะ หลังจากที่หนุ่ยกลับมาจากศาลแล้วนะคะ ชีวิตหนุ่ยก็ดำเนินต่อไปค่ะ มื้อนี้นะคะ หนุ่ยสิขึ้นหาเยียงอีนูนนะคะ มันก็เป็นอีกรายได้อย่างหนึ่งที่หนุ่ยสิเฮ็ดให้มันมีรายได้ขึ้นมาเลี้ยงลูกชายของหนุ่ยนะคะ ถึงแม้ว่าคนเป็นพ่อสิบ่ได้เหลียวแลส่งเสียเลี้ยงดูเลยนะคะ หนุ่ยก็บ่สนค่ะ ทำมาหากินต่อไปค่ะ ไผสร้างกรรมอันใดไว้ก็รอรับผลกรรมอันนั้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บ่าวตั้มนะคะ น้องเขยหนุ่ยเองกำลังเตรียมไม้แหย่อีนูนเด้อค่ะ ส่วนตัวหนุ่ยเองก็ไปนำเขาค่ะพี่น้อง นี่นะคะ น้องอิงเลี้ยงน้องจัดเปิดทาอยู่บ้านค่ะ อันนี้ก็มา มีน้องใบบัว มีบ่าวตั้มนะคะ นี่มีพระนำค่ะพี่น้อง บ่ย้าน เอาพระมาบักอย่างดี บักอย่างโก้ ไปค่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งกันนะคะ ว่าหมู่เฮาหาแมงอีนูนกันแบบใดจั่งใด วิธีการหากินหาอยากของชาวอีสานบ้านผือเฮาล่ะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้อีนูนราคาดีนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมพร้อมเตรียมการอยู่ล่ะค่ะ พร้อมเสมอนะคะ นี่ก็แนมเบิ่งค่ะว่าสิไปทางใดแบบใด
รอสักครู่
รอให้มืดค่ะพี่น้อง พอมืดเฮาจั่งสิเริ่มหาอีนูนนะคะ
คือบ่ดอกพี่น้อง
คืออยู่ค่ะ
นี่ใบบัวค่ะพี่น้อง มานำหมู่
สวัสดีจ้ะ
นี่กับบ่าวต่ำนะคะฝากช่องบ่าวต่ำพากินพาเที่ยวนำเด้อค่ะมื้อนี้สิพามากินอีนูนค่ะบ่าวต่ำบอก
สวัสดีครับ มากินมาหาอีนู่นครับพี่น้อง
จริงๆมื้อนี้ก็มากะเซียนล่ะค่ะ แต่เราว่าบ่ประสงค์ออกกล้อง
ก็สิได้เวลาแล้ว
เดี๋ยวความที่เราโสดเราก็เลยบ่หันออกเราย่านผู้สาวแลนใส่เราว่า ไปค่ะ เดี๋ยวเซียนเราสิพาเบิ่งนะคะ ว่าเราเงี่ยงจังใดแบบใดเราจังใดมือเราเป็นพันเลยค่ะพี่น้อง
ปลากอผุนได้
บ่มาทางพี่แหละ เอ้า เห็นด้วยตัวเองตัวหนึ่งก็ได้วะ นี่ มีอีกบ่ อู้พี่น้องสองคู่ อ้าว หนึ่งคู่
มึงก็ยังหอยเต้นอยู่นี่มึงได้นู่นวัน
โอ้
ตอนนี้คือเห็นดีวะ
สองคู่
เฮ้ย
โอ้พี่น้อง ดีกว่าขุดเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่คือวิธีการหากินกลางคืนของพี่น้องบ้านผือเด้อค่ะ พี่น้อง
เพื่อนอยู่นู่น
ให้เยอะ
เป็นเพื่อนๆเราวะ
ตาเราว่าเป็นเพื่อนๆอยู่พี่น้อง โอ้ตัวก็อยากเก็บเร็วหลายตัวไก่เขา
เวลาดีเนาะอีนี่
<laughs> ตัวให้เขาเก็บน้ำแหน่เป็นหยัง อู้พี่น้อง บ่มีไผ
บ่ได้เอาใหม่มาจักเอาใหม่ไปใส่
โอ้พี่น้อง
ให้เป็นคนเห็น
อ่ะอีนุ้ย
เห็นพร้อมกันแม่นบ่
คนละโต้ตาม อ่ะมันคือเอาดากตำกันจังสีตำ
<laughs> มันผสมพันธุ์กันมา
เออ โอ้ยเตี๋ยโพดโอ้ยเกือบบ่หอด
โอ้ย สัญชาตญาณบอกว่าแถวนี้มี
จ้าเอ๋
นี่มันสิออกแล้ว
หนูก็มัดดีๆติล่ะมา
อันนี้มันอยากใส่กัน
เขย่าลุง
โอ้ยเต็มเลย
เออเสือว่ะ
ตกตัวนึง
เห็นเลยอีกแล้วพี่น้อง
นี่ให้ไฟ
โอ้คนกระเตียเออ หนึ่งคู่นี่ นี่อีกหนึ่งคู่
อ้าวเมียนเมียน
เมียน นี่ แล้วก็อุ้ย
โอ้ยเกิดมาสูงเนาะ <laughs>
เนี่ยโอ้ยสูงตั้ง178นี่ยังบินต่ำ
มันบินอยู่นี่
โอ้ สุดยอดพี่น้อง อ้าว เอ้าไผสิจับเอ้าให้จับเลยนี่ โอ้สุดยอด
เข้าทาง
คลิปนี้ก็สิจบลงนำภาพนิ่งเนี่ยล่ะค่ะ เพราะว่าแบตเบิดพอดีนะคะ เพราะว่าหนุ่ยใส่ไฟแบตในโทรศัพท์นะคะฮอดเฮือนละค่ะ แต่ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องบ่น้อยบ่หลายนะคะ ลบมาก็มาพ้อสภาพลูกสองคนนอนอยู่แบบนี้ล่ะค่ะ โอ้ยอีหลาอีบักอะลา